เพชรเหมือนก่อนพี่นั่งรถเมล์ ที่นั่งมันก็เต็มหมดเลยเนาะพี่ก็ได้ที่นั่งว่างอยู่ที่เดียวพอดี พอสักพักหนึ่งมี หญิงท้องแก่ขึ้นมา ไอ้พวกผู้ชายอยู่แถวหน้ามันก็ไม่มีใครลุกให้นั่ง พี่ก็ทนดูไม่ได้
พี่เสียสละลุกให้เขานั่งนะ
เปล่าพี่ก็แกล้งทำเป็นนอนหลับ <laughs> เพชรตอนนั้นพี่จะข้ามถนน พี่เห็นลุงคนหนึ่งก็ยืนเก้ๆกังๆอยู่ พี่คิดในใจเอ้ยลุงแกคงข้ามไม่ได้แน่เลย พี่ก็เลยจับมือลุงข้ามถนนไปฝั่งนู้น แล้วพี่ก็กำลังจะเดินไปจากลุง ลุงก็บอกว่าไอ้หนุ่ม พาลุงกลับคืนไปฝั่งนู้น ลุงไม่ได้ข้ามถนนลุงรอเพื่อนลุงมารับ <laughs> เพชร ก็บอกว่าเสียงเองเหมือนสอนเพชรไงวะ
ใครละบอก
<laughs> ทำลูกคอเหมือนอะไรอย่างพอทักว่าเหมือน <laughs>